บัดนี้ เจริญสุขทุกทั่วหน้าประชาทานเจริญดี ในมือนี้ไผลักนี้ให้เป็นนอนผู้นั่งทุนในบุญล้น เจริญพร ญาติโยมพ่อโยมแม่โยมอ้ายโยมพี่โยมน้อง ตลอดไปถึงลูกหลานญาติมิตรแฟนธรรมะ ทุกท่านทั่ว อาภาคอีสานเฮา ที่ได้ ติดตามในการเทศแหล่ ยุคก่อนยุคปัจจุบัน ยุคก่อนเนี่ยก็ เรื่องพระเวสสันดรที่ครูบาอาจารย์เพิ่นเริ่มต้นมา ฮิตติดตลาดก็คือ เรื่องพระเวสสันดรหรือหกกษัตริย์ อาจารย์รุ่นเก่าๆครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆเพิ่นกะบางท่านกะมรณภาพไป ผู้สืบทอด ใน ยุคปัจจุบันนี่ก็ยังมียังคงไว้อยู่ เพื่อผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อลูกเพื่อหลาน วัฒนธรรมของประเพณีอีสานบ้านเฮานี่ก็ ยัง คงมั่นอยู่คือเก่า ยังนับถือคือเก่า ยังมีการเอาบุญพระเวทแต่ละบ้าน แต่ละพื้นที่ ยังพาลูกพาหลานสืบสานประเพณีอันดีงาม ด้วยดีตลอดมา ด้านพระผู้ที่เทศ ก็ยังเรียนรู้จากครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆรุ่น อาจารย์มหาพิมพาอยู่ทางชุมแพอาจารย์สมบูรณ์ อาจารย์พดุงอาจารย์ทองม้วนอาจารย์สดใสอาจารย์ดวงจันทร์ รุ่นเก่าๆยับขยับมารุ่นถัดกันมานี่ก็รุ่น เช่นหลวงพ่อนี่ก็หลวงพ่อดาวทองทิตาธัมโม ท่านอาจารย์สุริยา ธรรมวังโส รุ่นหมู่เดียวกันได้เทศน้ำกัน ได้สร้างความสนุกเพลิดเพลิน ในการเทศแหล่เทศเสียงยุคก่อนสมัยก่อน การแต้มตาพาการเชิญพระเวทเข้าเมือง ก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ญาติโยมซุมื้อนี่สุขภาพร่างกายก็ว่าดีบ่ ก็บางช่วงอะ ก็ดีอยู่บางช่วงก็บ่ดีปานใดไปตามสภาพร่างกายเนาะ ญาติโยมพ่อโยมแม่ ผู้ใดติดตามวัฒนธรรม อยู่ฝั่งพูนฝั่งอำเภอน้ำสม ท่านมหา ก็ยัง คิดจินตนาการ ปรับยุคนี้ให้มันทันสมัยทันเหตุทันการ มีอย่างดีๆเพิ่นก็คิดค้นมาเรื่องดีๆก็เอาจากนักประพันธ์นักกวี รุ่นครูบาอาจารย์ เอาไปอัดไปออกไปใช้เสียงให้พี่น้องได้ม่วน ได้สนุกได้ฟังในขณะที่ พักผ่อน หรือไม่ก็อยู่กับลูกกับหลานคลายเครียดคลายเหงาไปตามบรรยากาศของ ญาติโยมภาคอีสานเฮา ยังดีคือเก่าติดต่อทั้งพุ่นกับท่านมหาเกี่ยวเด้อ สร้างชื่อเสียงให้กับพี่กับน้องด้วยวาทธรรมเสียงทองหลายท่านหลายรูปหลายองค์ที่ ไปเทศไว้อัดออกอากาศออกแผ่นเสียงให้พี่น้อง ได้สดับรับฟังทั่วภาคอีสานซุมื้อนี่ก็จัดรายการคือเก่า เป็นบุคคลท่านมหาเนี่ยเป็นบุคคลผู้หนึ่งที่สร้างสรรค์ในยุคปัจจุบันนี่ให้ญาติโยม ได้สนุกเฮฮา ได้มวล ได้บอกลูกบอกหลาน หรือจะนำไปฉลองการฉลองงานกะนิมนต์ท่านมหาเกียว กะบ่ผิดหวังฝากกับพี่กับน้องกับญาติโยม หลวงพ่อดาวทองยุคปัจจุบันนี่ถามมาร่างกายไปเทศได้บ่เทศได้คือเก่าแต่อายุมันก็มีมากก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะญาติโยมไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าก็ยังคงไว้อยู่ในการเทศยุคเก่าสมัยเก่า ให้พี่น้องได้สดับตับฟังต่อไปรุ่นลูกรุ่นหลานก็สืบทอดกันไปกันว่าเลี้ยงเทศ เทศยุคเก่าสมัยเก่าเนี่ยยังคงมั่นคงไว้อยู่คือเก่า พอเทศได้ฉลองงาน ญาติโยมก็คงที่บ่ผิดหวัง เอาไปฉลองการฉลองงานเรื่องพระเวสสันดรหรือเรื่องบุญอุทิศ จังซี่ก็ยุคนี้ยุคปรับเปลี่ยนแล้วญาติโยมแต่ก่อนนี่ก็บ่ค่อยมีเรื่อง ที่ประยุกต์ที่เรื่องหลายๆป่านนี้แต่ว่ายุคนี้รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นน้องรุ่นนุงรุ่นมหาครูบาอาจารย์รุ่นหลังขึ้นมานี่ก็ โอ้สมัยนี้เปลี่ยนแปลงไปหลายญาติโยมผู้ใดมักวาทะจังไดก็อ่านิมนต์เพิ่นได้อ่าไปมนต์เพิ่นอ่าท่านมหานี่ก็คงบ่ผิดหวังดอกไปสร้างบรรยากาศให้กับพี่กับน้องทุกพื้นที่ที่รับกิจนิมนต์เพิ่นไปแล้ว อ่าเรื่องคาอีหยังพาหนะต่างๆญาติโยมก็เข้าใจอยู่ดอกในช่วงปัจจุบันนี้ พอใหญ่แม่ใหญ่ เอื้อยอ้ายน้องนงสุขู่สุคน สำหรับญาติโยมผู้ติดตามนี่ก็ให้ติดตามไปคือเก่าเด้อมักจากฟังอันนั้นอันนี้ก็ติดตามรายการที่ ช่องใดที่ท่านมหาไปออกไปติดต่อไว้นะก็ให้ญาติโยมนำไปติดตามนำไปฟัง คงจะบ่ผิดหวังอยากฟังรูปนั่นรูปนี้อยากฟังวาทเสียงของรุ่นเก่ารุ่นใหม่ยุคใหม่น่ะได้หมดบ่ขัดข้องญาติโยมแต่ประการใด ท้ายที่สุดนี่ก็ให้ญาติโยม โยมพ่อโยมแม่โยมอ้ายโยมพี่โยมน้อง ตลอดไปถึงลูกหลานญาติมิตรทุกท่านทุกคน ให้มีความสุขความเจริญร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บหน้าหน้าประการสืบทอด ลูกหลานเบิ้งแง้งลูกหลานลูกหลานก็ให้ดูแลกับพ่อกับแม่เป็นอย่างดียิ่งมีความสุขหลายๆเด้อญาติโยมทุกผู้ทุกคนขอเจริญพร บัดนี้ เจริญสุขทุกทั่วหน้าประชาทานเจริญดี ในมือนี้ไผลักนี้ให้เป็นนอนผู้นั่งทุนในบุญล้น โดนโดนมา จังเจอพ่อเห็นกันเพียงดามเถื่อยานี้เมื่อก่อนคอยแม่นคมบางคอยกลืน ขอความสุขจงลาบลื่นให้เกิดแก่พวกไทยเฮา ผู้เอาตนมา ฟังเวทระวังเวียนล้อม ผู้เบิ้นพร้อมกายอ้วนผู้เก็บเป็นให้หายป่วยผู้อยากรวยกายซื้อเลขท้าย แปดหนึ่งเด้อพวกเจ้าผู้เพิ่นเท่าให้นุ่มคืน ไผผู้ทุกโศกสะอื่นให้เจ้าซื่นเนื้อสดใสผู้นอนไหลขอให้มีคนปลูกผู้ทุกข์จนให้รวยแบง ผู้อึดแห่งเพียลายแข่งขาแข่งคอ สาดือผู้เพิ่นเตี้ยหมอโตขอให้เจ้านั้นจงสูง ผู้เพิ่นมีพระละยงให้มีธาตุสาพวกชาวนาสนุกดำพวกค้าขายมีคนซื้อ พวกเจ้ามือสนุกเก่งพวกผู้แทงสนุกถือผู้ปากเกิกกะให้เว้า ผู้เมาเหล้าอย่าย่างเสียง ผู้มองงามงำเพิ่นเดียคอยคองลองตามผู้เพิ่นสวยโส ภายเติมสวยดอกพันเท่า ผู้ บ่ทันมีเจ้าเหงาใจได้คุณสาเดือผู้เพิ่นอยู่แล้วคอยมันดอกอยู่ยืน ไผผู้มักเว้าพื้นคนอื่นเป็นประจำอย่าเอิดคำนินทายเลือนลายปันตุมเกี ชายหรือหญิงหรือหั่งไม้หรือชายใดไรเนี่ยคุณ ราชการทุกหมู่พ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านขอให้เจ้า จงเจริญดอกน้ำศรัทธา โอ้ย นอ